สวัสดีครับมาอยู่กับช่องหมอวัววันธรรมดาชาวนาวันหยุดครับ คลิปนี้นะครับจะมา อยู่ที่สวนนะครับ ที่โชคจินพรฟาร์มครับ ซึ่งเป็นวันวันหยุดของผมนะครับมื้อนี้ ก็ออกมานาครับผมเอางัวออกมา กินหญ้านะครับ ซึ่งงัวสามตัวนี้ก็อยู่ในคอก ตลอดนะครับเป็น อาทิตย์หนึ่งสิออกเท่านึงนะครับ ออกจากคอกนะครับ เพราะว่าผม มีภารกิจการงานนะครับถ้ามือใดหยุดจึงได้ออกนะครับผม นี่ครับโซเฟียครับน้องโซเฟียเกิดใหม่ครับเป็นวัวพันธุ์ชาโลเล่ครับ ลูกผสมนะครับ เลือดยุโรป หกสิบสองจุดห้าเปอร์เซ็นต์ ครับ ตัวเมียครับน้องโซเฟีย ตัวนี้เป็นอ้ายเพื่อนครับ อ้ายเพื่อน มาเฟียครับสีขาว ตัวนี้แม่ครับ ข้าวเจ้านะครับ อันนี้ก็เป็นงัวแม่พันธุ์ของผมเองนะครับ คือ สำหรับงัวแม่พันธุ์ก็ในช่วงนี้ก็ คนที่ขังคอกเป็นเวลานานๆก็อยากให้ อยากให้เอางัวออก ออกข้างนอกออกเดินเนี่ยแน่เด้อครับเด้อเพราะว่ามันจะจะได้บ่มีปัญหาเรื่องของ วัวอาจจะ แข้งขาอ่อนแรงได้นะครับถ้าอยู่ในคอกเป็นเวลานานนะครับ อาทิตย์หนึ่งก็ต้องเอาออกสักเทื่อนึงนะครับในช่วงนี้ เพราะว่าช่วงนี้เป็นช่วง ช่วงนา ทำนานะครับเนาะก็ ช่วงทำนานะครับเนาะก็อาจจะ บ่มีพื้นที่ในการเลี้ยงงัวนะครับ ก็ต้องได้ขังไว้ในคอกนะครับแต่ก็ตั้งก็ต้องดูแลนะครับดูแลคือต้องมีอาหาร มีหญ้าที่ ที่พอที่จะ ให้งัวบ่ผอมจนเกินไปนะครับ ถ้าผอมหลายก็อาจจะเพิ่นอาจจะเพิ่นล้มก็ได้ครับ ถ้าล้มแล้วก็ จะดูแลยากนะครับจะ บางตัวอาจจะลุกบ่ได้เลยนะครับก็เป็นปัญหาของ เกษตรกรนะครับผู้เลี้ยงงัวแม่พันธุ์นะครับ เป็นบรรยากาศรอบๆในสวนครับผมที่โชคจิตรพรฟาร์มครับ ช่วงบ่ายๆครับแต่อากาศดีนะครับลมเย็นสบายเลยครับ ทุ่งนาเขียวครับ เป็นวันว่างๆครับของผมนะครับก็ออกมานาออกมาสวนครับเลี้ยงงัวนะครับ เลี้ยงงัว มาอยู่ในอากาศดีๆครับสงบสงบนะครับ ทำให้เกิดสมองปลอดโปร่งนะครับ เวลาได้พักนะครับผม นอกเหนือจาก การทำงานนะครับอาจจะเคร่งเครียดในการทำงานบ้างนะครับ แต่ถ้าได้มา พัก ได้หยุดก็ถือว่าเป็น ความเพิ่มความสดชื่นให้ตัวเองได้นะครับผม คลิปนี้ก็ฝากไว้แค่นี้ก่อนนะครับ ฝากเป็นกำลังใจให้ช่องหมอวัววันธรรมดาชาวนาวันหยุดนะครับ เป็นกำลังใจเดี๋ยวหา เดี๋ยวผมจะหาคลิปใหม่ๆนะครับ มีความรู้เกี่ยวกับเรื่องของงัวนะครับ แล้วก็เรื่องต่างๆนะครับ มาให้เบิ่งเรื่อยๆนะครับ ก็ คลิปนี้ก็ฝากไว้แค่นี้ก่อนครับ ขอบคุณครับ สวัสดีครับ